เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อให้ประเทศมันเดินได้ และไม่มีการเสียสัจจะกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเห็นว่าการรับปากไว้กับประชาชนอย่างไร ที่ผ่านมาก็ คืนอำนาจกลับให้กับประชาชนไป อย่าไปเสียดายเงิน หกพัน ล้านนะเพราะตระบัดสัตย์เนี่ยมันจะ เสียหายหนักไม่รู้กี่ล้านล้านเอาแค่สี่ปีเนี่ย สิบสี่ล้านล้านนะ
เอาเอา
แต่ว่าบ้านเมืองมันไม่ถึงอ่ะ เพราะว่า
เออ
มันต้องไปคืนอำนาจให้กับทหารเนี่ยแทนที่ว่าคืนให้กับประชาชน
คือวันเดียววันเดียวเกินแล้วนะ ใครที่ไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องอำนาจที่ไม่เข้าใจอำนาจรัฐน่ะในการบริหารจัดการความขัดแย้งของประชาชนถ้าประชาชนชุมนุมเนี่ยตำรวจทั่วประเทศทหารทั่วประเทศเบี้ยเลี้ยงต่างๆพวกนี้วันเดียวตัวเลขเกิน หกพัน ล้านแล้ว
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียดายเงิน แล้วอย่าได้ดัดจริต ว่าประเทศต้อง รีบได้รัฐบาล
อืมอืม
เพราะว่ามันจะได้ความชิบหายก่อนได้ความหายนะกันก่อน เพราะการได้รัฐบาลในลักษณะอย่างนี้เนี่ยอย่างที่ผมพยายามบอกว่า ถ้าคุณเอาประเทศเป็นตัวตั้งคุณจะคิดแบบนี้ไม่ได้เลย